ธรรมะสวัสดีค่ะ ได้เวลา แสดงธรรมแล้วนะคะ เอาละเข้าใครเข้ามาแล้วก็นั่งสมาธิต่อรอเลย พุทธชาวลาก็จะขอเตรียมอุปกรณ์ตามระบบนะคะ เตรียมอุปกรณ์ตามระบบ สาธุ เตรียมอุปกรณ์ สาธุท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้พูดถึงผู้มีบารมีเนาะ เอาล่ะ พร้อม ก่อนที่นักบวชในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรจะมาแสดงธรรม ก็ให้มาประคองไว้ตรงเครื่องหมายธรรมจักร เราจะขับเคลื่อนธรรมะตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ แล้วก็เจริญจิตตภาวนาสักครู่หนึ่งเพื่อให้จิตของเรานี้บริสุทธิ์ ลืมตาขึ้นมา พร้อมกับกล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม และท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปะระมังสุขขัง นิพพานังปะระมังสุญญัง นิพพานเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง คือว่างจากกิเลสตัณหาและอุปาทาน เป็นความว่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาญาณ สาธุ กราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ สาธุ วันนี้พุทธชวลาก็ได้มา แสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งเนาะ นักบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยท่าน เรื่องไม่ได้มีไม่มีไม่ได้ไม่มีกิจวัตรในการออกไป ใส่บาตรนะคะในการโปรดสัตว์โดยการไปใส่บาตร ไปเดินบิณฑบาตนะคะแต่นักบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนี่ ก็เลยแสดงธรรมทาน แบบนี้นะคะก็เช้าๆ ก็แสดงธรรมพระองค์ท่านพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่าน กำหนดไว้ว่าแสดงธรรม เป็นการธรรมทานนะคะอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกับ ท่านสมณะโคดมอยู่ตรงที่ว่าไม่ได้ออกไปบิณฑบาตแต่ก็แสดงธรรมพระองค์ท่านบอกว่าทุกวันพระองค์ท่านว่างั้นตาม อของนักบวชนะคะการปฏิบัติของนักบวชนะคะก็วันนี้พุทธชาวราก็ มีบางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันก็ธรรมะก็จะมา มามาก็แสดงธรรม เหมือนกันก็มาแสดงธรรมนะคะก็ วันนี้มีธรรมะมาฝากทุก ทุกท่านนะคะในเรื่อง ผู้มีบารมีเอาแล้วผู้มีบารมี ผู้มีบารมีนี่ตามจับทางทางโลกเขาก็คิดไปโน่นมากมายเป็นผู้มีบารมีแต่ทางธรรม ผู้มีบารมีนี่ มีอยู่สี่อย่างนะคะผู้มีบารมีถ้าใครสนใจว่า เอาให้เป็น ตัวหนังสือออกมาเลยผู้มีบารมีทางธรรมนี้เป็นยังไงท่านก็ไปพิมพ์เลยบอกว่าบารมีสิบทัศท่านว่างั้นพิมพ์ใน Google เลยนะคะ ออกมานี่คือยุค หูทิพตาทิพย์ของ ยุคพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านสงสัยธรรมะอะไรพิมพ์เข้าไปถามได้มีผู้แสดงธรรมอยู่ในนั้นแล้วในระบบไอทีนะคะวันนี้พุทธเจ้าลาก็มาพูดถึงเรื่องผู้มีบารมีก็คือบารมีสิบทัศนี่เลยนะคะ เอาล่ะบารมียังไงอะทำไมล่ะ ผู้มีบารมีนี่ก็คือ คราวที่แล้วพุทธะพูดถึงเรื่องอ่า ดัง ลอยมาดังภาชนะทองคำใช่ไหม นี่เลยต่อเนื่องกันมานี่แหละ นี่แหละทุกท่านนะมีบารมีอยู่แล้ว ลอยมาแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ มีบุญขนาดไหนถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มานั่งฟังพุทธชวราพูดอย่างเงี้ยบุญบารมีเดิมเดิมสร้างมาแล้วนะคะอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะ <laughs> ว่าท่านเป็นผู้มีบารมี อย่างน้อยก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เปรียบดัง ลอยมาดังภาชนะทองคำซึ่งพุทธชวลาได้พูดไปคราวที่แล้วเนาะแต่เมื่อวานนี้พุทธชวลาพูดถึงเรื่องกิเลสแต่ พุทธชวลานี้จะทบทวนนะคะ เรื่องกิเลสที่พุทธชวลาพูดเมื่อวานนี้ก็ ดูจะไม่เหมาะสมในบางเรื่องพุทธชวลาลบทิ้งไปเลย <laughs> ลบทิ้งไป อ่าแล้วไม่เป็นไรเรา สร้างได้ทุกวันอ่าเป็นกิจวัตรของนักบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรจะต้องแสดงธรรมนะอ่า ไม่น้อยไม่มากก็น้อยพระองค์ท่านก็ไม่ได้บังคับเจาะจงอะไรหรอกเอา ตาม เขาเรียกว่าทำตาม อ่า จิตจิตใจของเราเองของแต่ละคนเพราะว่าพระองค์ท่านไม่ได้เรียกว่าสาวกนะคะผู้ที่บวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านเรียกว่าพุทธะคือไม่ได้เป็นสาวก แต่เป็นพุทธะแต่ละองค์แต่ละองค์ที่มาบวชนี่ท่านก็เรียกว่าเป็นพุทธะเช่นพุทธชวลาท่านก็จะบอกว่า มีอิสระในตัวเองพุทธกัลยาเนี่ยท่านให้คำว่าพุทธะนำหน้าเลยอันนี้คือใน พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรค่ะอ้าวเข้าเรื่องบารมีหรือยัง <laughs> อ้าว ในศาสนา เอาเอาเริ่มต้นก่อนแล้วกันทานะบารมีนั่นทานบารมีเห็นไหม บารมีข้อหนึ่ง หลายๆท่านที่มานั่งฟังพุทธชวลานี่ท่านก็มีมาเยอะแล้วทานคือการให้เนาะอ่าการให้ทาน มีตั้งสิบอย่างอีกแล้วนี่ก็ต้องไป <laughs> ทานทำไมต้องไปเปิดดูอีกนะคะสิบอย่างเลย ทานหลายๆอย่างนะคะก็ต้องไปเปิดค้นคว้าดูนะแต่เป็นบารมีข้อแรกเลยคือทานะบารมีนะนี่เลยทุกท่านก็ได้ทานของได้ทานมาเยอะแล้วทำทานทำทานมาเยอะแล้ว ถึงขนาด สูงสุดเลยคือทำทานเลือดเนื้อร่างกายนี่ก็ทำทานไปเลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องของทำทานนะคะ เลือดเนื้อท่านใดที่บริจาคเลือดนะนั่นแหละทำทานแล้วนะคะอันนี้ก็ทำทานอ่าบริจาคทุกอย่างไม่เงินทรัพย์สินเงินทองอะไรก็เป็นทำทานนะ อ่าบริจาคแบบ นักบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนี่ท่านก็บอกว่านักบวช ต้องไปทำทานบริจาคร่างกายไว้เลยพระองค์ท่านว่างั้นเลยก็เป็น ข้อหนึ่งของการเป็นนักบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะเรื่องทำทานเนาะอ่าบางท่านก็แต่ทำทานที่สูงสุดเลยถ้าใครไปอ่านใน ทานนามัยนะคะพิมพ์เข้าไปอีกละ <laughs> ทานนามัยก็คือการให้ธรรมทานเนี่ย อ่าพุทธชวลาไปอ่านเจอว่าเป็นการทำทานที่สูงสุดเลย รู้สึกจะเป็นข้อสุดท้ายนะคะอ่าเขาเรียกท่านเรียกว่าธรรมทานอ่าอันนี้อ่าข้อแรกนะบารมีข้อแรกคือทำทานนะคะอ่าข้อที่สองก็สัจจะเอานี่เลือกมาแต่ละอย่างสัจจะบารมี ก็ทุกท่านก็ต้องมีสัจจะเนาะสร้างเสริมตัวเองเนาะ สัจจะ พูดจริงไหมนั่นพูดจริงแล้วต้องทำจริงนี่มันต้องมันต้องพฤติกรรมนี่ต้องไปด้วยกันนะไม่ใช่พูดอย่างหนึ่งแล้วทำอย่างหนึ่งถึงจะพูดจริงแต่ก็ทำอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ ก็ต้องเป็นไปด้วยกันกายวาจาใจใจก็ต้องคิดจริงอ่าไม่ใช่พูดอย่างหนึ่งใจคิดอย่างหนึ่งอันนั้นถ้าพูดอย่างหนึ่งใจคิดอย่างหนึ่งท่านคิดเรียกว่ากิเลสตัวหนึ่งเหมือนกันนะเรียกว่ามายานะจะมีกิเลสตัวหนึ่งชื่อว่ามายาคิดอย่างหนึ่ง คิดอีกอย่างหนึ่งแต่จะแต่พูดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าเสแสร้งนะคะแต่ท่านผู้ที่มีบารมีนี่จะต้องมีสัจจะทั้งกายวาจาแล้วก็ใจเลยนะอันนี้ก็พูดถึง บารมี แล้วทุกท่านก็มีอยู่แล้วแหละ ถ้าท่านมีอยู่แล้วหรือท่านใดที่ยังมีโทษยังไม่มีเลยครับเริ่มอ่าเริ่มต้นทำสร้างสมบารมีของเราไปนะอันนี้แต่ผู้ที่มาฟังตรงนี้พุทธชวลามั่นใจว่าท่านต้องมีบารมีมามากแล้วล่ะสมควรแล้วนะ เรื่องทำทานเรื่องสัจจะ เรื่อง เนกขัมมะคือการออกบวชเนาะอ้าวถ้าท่านบารมีเต็มถึงพร้อมแล้วบวชนะเห็นไหมบวชได้บวชอย่างไรวัน ยุคนี้ยุคพระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตรนะคะมาถึงแล้วเนาะ มีสองระบบอีกโอ้โห ทำไมถึงมีบุญบารมีขนาดนี้นะคะมีการบวชถึงสองระบบหนึ่งบวชในท่านสมณะโคดมจีวรสีเหลืองเห็นไหมคะที่ท่านมีเห็นอยู่มากมายโดยเฉพาะในประเทศไทยเหล่านี้เยอะเห็นไหมบวชนะเนกขัมมะบารมีเนาะท่านผู้หญิงก็ผู้หญิงก็บวช อ่า ภิกษุภิกษุณีบ่าตามระบบของพระพุทธเจ้า ท่านสมณะโคดม อ้าวบวชอีกระบบหนึ่งคือบวชในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรก็คือแต่งกายแบบจีวรสีขาวแบบนี้นี่เลยท่านเรียกว่าเนกขัมมะบารมีนะเอาล่ะถ้าใครยังไม่ถึงเนกขัมมะบารมีก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้นี่ตั้งอกตั้งใจสาธุขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสบวชจะได้พ้นทุกข์สักทีนี่ ตั้งจิตอธิษฐานเรียกว่าอธิษฐานบารมีเห็นไหมนี่เลย ตั้งอกตั้งใจไว้ท่านเรียกว่าอธิษฐานบารมีอธิษฐานแล้วก็ต้องทำจริงนะทำจริงไป อธิษฐานบารมีนั่นเลยนะคะไปได้กี่อย่างแล้วอุเบกขาบารมีอ้าว ก็เราก็ต้องมีการมีสติสัมปชัญญะบางเรื่องที่ ไม่มีประโยชน์แล้วก็หยุดไปท่านเรียกว่าสร้างอุเบกขาบารมีความอดทน อ่าความอดทนก็มีวิริยะบารมีเห็นไหม อะไรนะ ท่านมีความอดทนน่ะ ใครนะที่ว่ายน้ำนะว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนะคะอันนั้นท่านมีความอดทนเห็นไหมเป็นบารมีที่ท่านสร้างเนาะ อ่าใครไปค้นได้ก็เป็น เรื่องเรื่องที่ เสด็จพ่อรอเก้านั่นด้วยนะ ท่านได้เขียนขึ้นมาเนี่ยนั่นคือวิริยะบารมีอดทนภาคเพียร พุทธชาราจำเรื่องไม่ได้แต่ก็หลายๆคนคงจำได้ อดทนภาคเพียรว่ายน้ำข้ามทะเลนะเห็นไหมอันนั้นก็ความภาคเพียรอดทนนะคะสร้างบารมีไปทุกคนทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะสร้างนั่นท่านมีสิทธิ์เพราะท่านคือ มนุษย์ที่ลอยมาดั่งภาชนะทองคำท่านสามารถทำได้นี่บารมีสามสิบทัศไม่มั่นใจพุทธชวลาพูดสับสน <laughs> สับสนไปมาก็ไปเปิดให้มั่นใจพิมพ์ Google ไปเลยบารมีสามสิบทัศ แล้วท่านก็จะสร้างสมไปนะวิริยะบารมีความอดทนนะอ่าวันนี้ก็ลำบากเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยากจะอดทนที่จะมาศีลสมาธิปัญญาก็ลำบาก ทำไปวิริยะภาคเพียรอดทนนี่เลยนะคะสร้างบารมีเสริมให้แก่พวกเราเองตื่นเช้ามาพุทธชวลาพา ทำกิจวัตรเช้าโอ้ย ไม่อยากตื่นเลย ไม่อยากจะมาสวดมนต์เช้าเลยพุทธชวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรเนี่ยแต่อดทน <laughs> ถึงจะยากแต่ก็อดทนภาคเพียรอันนี้สร้างบารมีให้ใครก็ให้ตัวเราเองเพิ่มพลังจิตให้เราตัวเราเองเห็นไหม อดทนภาคเพียรแล้วก็ ทานศีลศีลบารมีถือศีลนะเห็นไหม อย่างน้อยก็จัญญาธรรมาไม่ ไม่ให้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนศีลนะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนนี่เลยของง่ายๆของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านบอกจัญญาธรรมาไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนนี่เลยนะคะอืมนี่ก็ศีลศีลศีลข้อเดียวในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะท่านว่าจัญญาธรรมา ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนท่านว่างั้น ไม่ไม่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อ่าทำทำตัวให้ เอาแล้วพระพุทธเจ้าเคยบอกก็ทีหนึ่งแล้ว <laughs> จำไม่ได้ กายวาจาใจอ่าต้องทำความดีทั้งกายวาจาใจนี่เลยพระองค์ท่าน ดูถึงกายวาจาใจให้ครบบริบูรณ์ทำความดีละชั่วนั่นเลยนะคะนี่เลยก็ไปตรงกับ ท่านพระพุทธเจ้าท่านสมณะโคดมบอกว่าละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ตรงกันเป๊ะเลย <laughs> พระพุทธเจ้า สองพระองค์อันนี้พระพุทธเจ้าท่านศรีอริยเมตไตรท่านก็บอก จัญญาธรรมา ทำดีทั้งกายวาจาใจท่านว่างั้นเลยนะคะ <laughs> พุทธชวลาก็จำท่านก็คงยิ้มยิ้มอยู่สอนจังพุทธชวลาพระองค์ท่านก็สอนนะแต่นี่สมองนะคะจำแต่เราก็ปฏิบัติให้เข้าไปในใจเราแล้วนะถึงเราพูดไม่ถูกแต่ใจเรานี่มาแล้วนี่เลยนะคะเขาเรียกว่าฝึกฝนภาคเพียรให้ใจเรานี่เลยนะคะมีความ สงบเย็นและเป็นสุขมีจัญญาธรรมมานะเอาล่ะท่านทั้งหลายก็ฟังแล้วนี่ สร้างบารมีให้ใคร ตอบ <laughs> ผู้ใครเป็นผู้มีบารมีตอบ ตัวท่านเองแต่ละท่านแต่ละท่าน สร้างบารมีให้แก่ตัวเองเพราะท่านคือ ลอยมาดังภาชนะทองคำแล้วความได้เป็นมนุษย์ของท่านทุกคน สร้างบารมีให้แก่ตนเองนะคะนี่เลยอดทนภาคเพียรทานศีลเนคขมมะ <laughs> เนคขมมะอ่าสัจจะก็ว่าแล้วสัจจะเห็นไหม พุทธศาสนาพุทธภูมินี่สัจจะนี่ต้องเข้มหน่อยนะเพราะว่าเวลาบวชนี่พระองค์ท่านก็จะถาม ทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหม สัจจะบารมีนี่ไม่ไม่ใช่บอกว่าทำไม่ได้แต่ได้นี่ไม่ได้นะคะ สัจจะบารมีท่านเข้มพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านก็ถามเป็นข้อๆเลยว่าทำได้ไหมต้องทำได้จริงนะนั่นเลยนะคะสัจจะบารมีต้องมีนะถ้าทำไม่ได้จริงนี่ มากเพราะพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยเคร่งครัด <laughs> ถ้าทำไม่ได้นะคะโดนหนักเลย อันนี้ก็ต้องไปฟังดูนะคะแต่เราต้องมีสัจจะบารมีถ้าเราบวชกับพระองค์ท่านนี่ยิ่งมีสัจจะบารมีใช้สัจจะบารมีเป็นที่ตั้งเลยนะคะ พระองค์ท่านก็จะถามว่าทำแบบนี้ได้ไหม เราต้องทำได้ step step ได้ก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ต้องเป็น สร้างขึ้นมาโดยตรงเลยนะคะอันนี้ก็ต้องมีใจอยู่แล้วเราสร้างบารมีมาหลายหลายนานแล้วแต่ละท่านที่เข้ามาฟังตรงจุดนี้น่ะ สร้างมานานแล้วสะสมมานานแล้วนี่เลยนะคะถ้าเราก็จะ เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะอันนี้สัจจะบารมีแม้มีแอบโน้ตไว้ด้วยนะเนี่ยพุทธชวลาอุเบกขาสัจจะเอาเมตตาบารมีนานเมตตาบารมีก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขั้นแรกเมตตาต่อคนนี้ก่อนนี่ที่นั่งอยู่นี่ให้อาหารเขากินมีเมตตาเขาเขาเจ็บป่วยก็พาไปหาโรงพยาบาลเขาคือใครกับตัวนั่งพูดอยู่นี่แหละดูแลเขาสัจจะเมตตาเมตตาต่อ ตนเองก่อนนะเอาให้พอดีอ่า ทำให้พอดีทำพอดีพองามไม่ใช่ว่าเมตตาจนเกินไปนะเลี้ยงเลี้ยงตัวนี้จนอ้วนเป็นโรคไม่ได้ทำให้พอดี เมตตาเขาก็ต้องมีความพอดีด้วย ไม่ใช่หิวอาหารติด กิเลสอาหารรับประทานเข้าไปจนอ้วนไม่ได้ ต้องเมตตาต่อคนนี้นะคะต่อตัวเองแล้วก็เมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกทุกท่านทุกคนรอบๆตัวเราผู้ที่มีเมตตาก็จะมีรอยยิ้ม มีเมตตาแผ่ แค่เห็นรอยยิ้มก็ชื่นใจแล้วอะไรเมตตานะแต่ก็ต้องมีสัจจะนะไม่ใช่รอยยิ้มจากข้างหลังใจคิดอยากจะ เอาเปรียบไม่ได้นะคะยิ้มก็คือยิ้มให้ก็คือให้ จบก็คือจบอุเบกขานี่เลยนะคะอย่างนี้เลยนะท่านจะเป็นผู้ที่มี บารมีนะคะ ขันติบารมีปัญญาบารมีโอ้โห เกิดขึ้นได้ยังไงปัญญาบารมีนี่ ต้องมันภาคเพียรที่จะปฏิบัติธรรมนะให้เกิด ปัญญาบารมีให้เกิดภาวนามยปัญญานะคะดีเลย ถ้าท่านเกิดปัญญาบารมีแล้วท่านก็จะบอกเลยว่า ไม่เอาแล้วสังสารวัฏนี่ทุกข์นี่เห็นไหมเกิดปัญญาบารมีขั้นนี้ขึ้นมา จะออกจากทุกข์แล้วจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานเลยนี่ปัญญาบารมีขั้นสูงสุดเลยนี่ เอาล่ะให้ท่านตั้งใจไว้ปฏิบัติภาคเพียรปฏิบัติมากๆนะให้เกิดปัญญาบารมีคือออกจากทุกข์นี่เลยนะคะปัญญาขั้นสูงสุดเลย เข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นเลยนะคะนี่คือปัญญาบารมีนะ เรายังไม่ถึงขั้นนั้นไม่เคยคิดอยากเข้านิพพานเลย <laughs> ไม่เป็นไร สะสมสะสมมัน มัน ปฏิบัติศีลสมาธิภาวนาให้มาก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 จนวันหนึ่งวันนั้นน่ะท่านก็จะบอกโอ้ย ขอเข้าสู่พระนิพพานเถิดนี่ท่านก็จะบอกตัวท่านเองเลยไม่ต้องให้ใครมาบอกไม่ต้องให้ใครมาจูงนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านบอกแล้วว่า ทุกท่าน มีความเป็นพุทธะอยู่ในตัวเองแล้ว ศึกษาภาคเพียรปฏิบัติธรรมไป แล้ว ท่านจะมองเห็นความทุกข์ในตัวท่านเองโอ้ยไม่เอาแล้วค่ะขอเข้าสู่พระนิพพานแล้วถ้าท่านสิ้นสงสัยแบบนี้เข้าสู่พระนิพพานแบบนี้มาบวชกับพวกเราได้เลยนะคะนี่เลยนี่เข้าสู่มรรคผลนิพพานกันเลยอ่านี่คือเรียกว่าปัญญาบารมีนะคะถ้าท่านมาถึงตรงนี้แล้วก็ ปฏิบัตินะเขาเรียกว่าปฏิบัติเลยนะอ่ายังสงสัยอยู่อะไรกันเนี่ยพุทธชวลาพูดไม่เข้าใจ ก็ถามได้ไม่เป็นไรนะคะถามได้แล้วก็ตอบได้อยู่พุทธชวลาก็พอตอบได้อยู่นะคะอ้าวเขาเรียกว่าปัญญาบารมีนะคะ เอาล่ะ พุทธชวลาก็พูดมาก็ค่อนข้างจะครบแล้วนะบารมีสิบทัศเนาะอ่าท่านก็ต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะเกิดมาชาตินี้ได้เป็นมนุษย์นี่ เป็นแสนประเสริฐแล้วพัฒนาตนเองต่อไป บารมีสิบอย่างก็ท่านก็สะสมมาแล้วล่ะ ท่านยังไม่ถึงก็ ทำต่อไปทำต่อไปทำแบบธรรมชาติพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านบอกไม่รีบไม่ร้อนแต่เดินหน้าต่อไปแบบธรรมชาติท่านว่างั้นบอก ไม่รีบร้อนจนเกินไปพระองค์ท่านว่างั้นนะอยู่เป็นปกติแบบธรรมชาติ <laughs> ท่านพูดกับพุทธชวลาไว้อยู่เป็นแบบปกติธรรมชาติท่านว่างั้นแต่สติสมาธิปัญญานี่ต้อง ภาคเพียรที่จะดูแลตัวเองนะอันนี้เลยนะคะสาธุอนุโมทนามิกับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะสาธุจ้า จริยรัตน์บัญญราสาธุจ้า สาธุค่ะท่านพุทธกัลยา สาธุสุพจน์สุพจน์อ่าเข้ามาฟังทุกวันเลยสุพจน์นะรู้จักท่านพุทธกัลยาหรือยังลูกสุพจน์ท่านพุทธกัลยานี่เป็น อ่าพุทธพระองค์หนึ่งในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะ สาธุธรรมะสวัสดีค่ะทุกท่าน เอาล่ะ สาธุอนุโมทนามิกับทุกท่านนะคะ อ่าสาธุอนุโมทนามิค่ะ เอาล่ะ วันนี้ก็ พูดถึง ผู้ ผู้มีบารมีแล้วเนาะเป็นเวลาพอสมควรแล้วล่ะนะก็ พุทธชวลาก็เล่าสู่กันฟังให้ท่านได้ปฏิบัติ เติมเต็มบารมีของแต่ละท่านนะเติมเต็มเข้าไป วันละนิดวันละหน่อย ภาคเพียรอ้าวใครยังไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระมาสวดมนต์กันเช้าเย็นเพิ่มเติมกันเข้าไป เรียกว่า พลังจิตตานุภาพหรือพลังจิตพลังใจเราเข้มแข็งขึ้นนะอ่าเราก็จะสร้างบารมีให้แก่ตัวเราเองได้ นะเพราะว่าไม่มีใครสร้างให้เราได้ เราต้องสร้างของตัวเราเองนะเราต้องสร้างพัฒนาตนเองขึ้นไป เอาละพุทธเจ้าลาขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะ ธรรมะสวัสดีค่ะทุกท่านได้บุญจากแสดงธรรมทานด้วยกันนะคะ สาธุธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะท่านพุทธกัลยา สาธุพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านคงมานั่งยิ้มยิ้มดูอยู่เจ้าค่ะสาธุ อนุโมทนามิกับทุกท่านค่ะขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะธรรมะสวัสดีค่ะ